ค่ะ ในวันนี้เราจะขอพูดถึงการดื่มน้ำ แน่นอนว่าเราทุกคนจะต้องมีการดื่มน้ำกันในทุกๆวัน แต่ถ้าหากมีการดื่มน้ำที่มากเกินไป อาจส่งผลเสียต่อร่างกายได้ ซึ่งอาจทำให้เกิดการเสียชีวิตได้เลยค่ะ อันดับแรกเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับน้ำกับร่างกายของเราก่อนนะคะ น้ำเป็นเรื่องที่จำเป็นกับชีวิตและร่างกายของคนเราอย่างมาก น้ำเป็นสารอาหารที่มีความสำคัญต่อร่างกาย เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบของทุกๆเซลล์ในร่างกาย ร่างกายของคนเราประกอบด้วยของเหลวประมาณร้อยละ 60-70 ของน้ำหนักตัว หรือเป็นน้ำถึง 2 ใน 3 ส่วนของร่างกาย ร่างกายของคนเราที่ประกอบไปด้วยน้ำก็อย่างเช่น น้ำเหลือง น้ำดี น้ำย่อยอาหาร เหงื่อ ปัสสาวะ และเลือดค่ะ ประโยชน์ของการดื่มน้ำนะคะ การดื่มน้ำช่วยให้ร่างกายสดชื่น กระปรี้กระเปร่า ช่วยให้อวัยวะต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การดื่มน้ำช่วงเช้าจะช่วยให้สมองได้รับการกระตุ้นหลังจากการตื่นนอน เพิ่มสมาธิในการเริ่มวันใหม่ การดื่มน้ำก่อนรับประทานอาหาร 30 นาที จะช่วยให้ทานอาหารได้น้อยลงและย่อยอาหารได้ง่ายขึ้นค่ะ การดื่มน้ำระหว่างมื้ออาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการลดน้ำหนัก สำหรับใครที่อยากลดน้ำหนัก การดื่มน้ำยังมีส่วนช่วยในการระบบเผาผลาญไขมันได้ดีค่ะ การดื่มน้ำในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย มีส่วนช่วยให้ลดความเสี่ยงของโรคเกี่ยวกับหลอดเลือด ความดันโลหิตสูง โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ เพราะน้ำจะเข้าไปลดความหนืดข้นของเลือด ช่วยระบบไหลเวียนโลหิต ทำให้เลือดของเราไหลเวียนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ นอกจากนี้การดื่มน้ำช่วยให้ผิวพรรณของเราชุ่มชื้นสุขภาพดี แต่ถึงการดื่มน้ำจะมีประโยชน์มากๆต่อร่างกาย แต่ถ้าเราดื่มน้ำมากเกินไปเกินกว่าที่ร่างกายต้องการ ก็อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ค่ะ โดยการดื่มน้ำที่มากไปจะส่งผลเสียให้โซเดียมต่ำกว่าปกติ ค่าปกติของโซเดียมในร่างกายนั้นจะอยู่ที่ 135-145 มิลลิอิควาวิวาเลนต์ต่อลิตร แต่ถ้าดื่มน้ำมากเกินไป ร่างกายจะเสียสมดุล โดยค่าโซเดียมนั้นจะอยู่ต่ำกว่า 135 มิลลิอิควาวิเวลายต่อลิตร ซึ่งจะส่งผลให้เกิดภาวะโซเดียมในเลือดต่ำค่ะ ต่อมาการดื่มน้ำมากไปจะส่งผลให้เซลล์บวม เพราะน้ำจะเข้าไปอยู่ในเซลล์ทำให้เกิดเซลล์บวมมากขึ้นค่ะ ต่อมาหากการดื่มน้ำครั้งละมากๆ ไตจะทำงานหนัก เพราะไตจะต้องกรองน้ำส่วนเกินออกจากเลือดอย่างหนัก ส่งผลให้เกิดโรคไตเรื้อรังหรือโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ค่ะ การดื่มน้ำที่มากไปก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายตามที่กล่าวมา โดยเราจะเรียกภาวะนี้ว่าภาวะน้ำเป็นพิษ โดยอาการที่เกิดขึ้นเมื่อเกิดภาวะน้ำเป็นพิษคือ อาการที่ส่งผลเมื่อน้ำเป็นพิษต่อไต ก็จะเกิดอาการคลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย อ่อนเพลีย เมื่อน้ำเข้าไปอยู่ในเซลล์มากขึ้นทำให้เกิดอาการเซลล์บวมน้ำ ก็จะเกิดอาการสับสน มึนงง ปวดศีรษะ ง่วงซึม ริมฝีปาก มือและเท้ามีอาการบวม ต่อมาเมื่อเกิดภาวะน้ำเป็นพิษ เมื่อระดับแร่ธาตุในร่างกายลดลงอย่างผิดปกติ จะเกิดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อหรือตะคริว เกิดอาการชัก สูญเสียการรับรู้ และถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ เราทุกคนมีสิทธิ์เกิดภาวะน้ำเป็นพิษได้ทั้งนั้น แต่จะมีกลุ่มบุคคลที่มีความเสี่ยงมาก คือกลุ่มบุคคลที่อยู่ในกลุ่มเหล่านี้ค่ะ 1 คือกลุ่มผู้ป่วยโรคหัวใจ 2 ผู้ป่วยโรคไต 3 นักกีฬาหรือผู้ที่ออกกำลังกายอย่างหนัก 4 ผู้ที่อาศัยอยู่ในเขตอากาศร้อน 5 ทารกที่ไม่ได้รับนมแม่ หรือทารกที่อยู่ในครรภ์ของมารดาที่ติดสารเสพติด 6 ผู้ที่เคยใช้ยาเสพติดหรือรวมถึงผู้ที่ติดแอลกอฮอล์ 7 ผู้ที่กำลังลดน้ำหนัก และ 8 ผู้ป่วยจิตเวช เช่นผู้ป่วยโรคไบโพล่าค่ะ ต่อมาเป็นปริมาณและวิธีการดื่มน้ำที่เหมาะสม เราอาจเคยได้ยินว่าเราควรดื่มน้ำวันละ 8 แก้ว แต่แก้วของแต่ละคนก็อาจจะไม่เท่ากัน และปริมาณที่เหมาะสมของแต่ละคนคือเท่าไหร่ วันนี้ก็จะมีสูตรการคำนวณปริมาณน้ำที่ร่างกายของแต่ละคนควรที่จะได้รับค่ะ ร่างกายของแต่ละคนน่ะจะมีการรับปริมาณน้ำที่แตกต่างกัน โดยสามารถคำนวณได้โดยใช้สูตรน้ำหนักคูณ 2.2 คูณ 30 ต่อ 2 ปริมาณก็จะเท่ากับปริมาณน้ำมิลลิลิตร ที่ร่างกายต้องการ เช่นน้ำหนักตัว 55 ก็เอา 55 คูณ 2.2 คูณ 30 ต่อ 2 ก็จะเท่ากับ 1,815 มิลลิลิตร คือปริมาณน้ำที่ควรดื่มต่อวันสำหรับคนที่น้ำหนักตัว 55 ซึ่งถ้าหากดื่มน้ำได้น้อยกว่าปริมาณนี้ ร่างกายก็จะทำให้เกิดการไหลเวียนของเลือดไม่ดี ทำให้ร่างกายขับของเสียได้ยาก และปริมาณและวิธีการดื่มน้ำที่เหมาะสมนะคะ ควรดื่มหลังจากตื่นนอนตอนเช้าปริมาณ 2 แก้ว เพราะร่างกายขาดน้ำมาตลอดทั้งคืน น้ำจะได้ช่วยให้ระบบขับถ่ายได้ดีขึ้น และช่วยให้ระบบการไหลเวียนของเลือดทำงานได้เป็นปกติ หลังจากนั้นควรดื่มน้ำก่อนมื้ออาหารประมาณ 1 ชั่วโมง โดยการดื่มน้ำที่ถูกวิธีนะคะ ไม่ควรดื่มครั้งละมากๆ แต่เป็นการค่อยๆจิบ ทีละน้อย ตลอดทั้งวันอาจจะ 5 นาที 10 นาที เราอาจจะทำการดื่มน้ำสักทีหนึ่ง ดีกว่าการดื่มน้ำทีละมากๆในครั้งเดียวค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการแนะนำการดื่มน้ำที่เหมาะสมกับร่างกาย ถึงน้ำจะเป็นสิ่งที่สำคัญต่อร่างกาย เพราะร่างกายของเราเนี่ยมีน้ำถึง 2 ใน 3 ส่วน แต่การดื่มน้ำที่มากไปหรือน้อยไป ก็ส่งผลเสียต่อร่างกายได้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรดื่มน้ำให้เหมาะสมกับร่างกายของตัวเอง เพื่อไม่ให้เกิดผลเสียภายหลัง และให้ร่างกายดูดซึมน้ำ ที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยได้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายมากที่สุดค่ะ วันนี้ก็จะขอจบการ present เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ